นี่รอยขี้ช้าง แห้งแล้ว จะมาดูสภาพแวดล้อมของบรรยากาศรอบด้านนะครับ หน้าผา หน้าผา อยู่ใต้หน้าผา เราไปเที่ยวถ้ำทิพย์วิมานแต่หลงทาง มีแต่รอยช้าง มันทำรอยใหม่ก็เลยหลงทาง เดินไปมั่วสามรอบไม่หาทางเข้าถ้ำทิพย์วิมานไม่ได้สักที ก็เลยจำเป็นต้องมาพักที่ตีนเขานะครับผม วันนี้ปี พ.ศ. 2562 เดือนธันวา วันที่ 16